แล้วไปดูสิฮะถ้าจะพูดถึง ปมหรือจุดอ่อนไหวของพรรคร่วมเนี่ยมันน่าจะมีอะไรบ้างที่เป็นแก่นนะ
ครับ
เป็นแก่นของเรื่องอันแรกเลยเรื่องแก้รัฐธรรมนูญ
นี่
ต้องบอกว่าถ้าเทียบเรื่องแก้รัฐธรรมนูญกับเรื่องของนิรโทษกรรมผมว่าจุดอ่อนไหวที่
ที่ใหญ่ที่สุด
ใหญ่คือแก้รัฐธรรมนูญ เรื่องแก้รัฐธรรมนูญอันที่สองเครื่อง นิรโทษกรรมไอ้นี้ค่อนข้างชัดนะว่าถ้าฟังจากเมื่อคืนก่อนแล้วเนี่ย112ไม่น่าจะอยู่
ครับ
และ ถ้าจะมีบางคนบอกว่ามี1-2อย่างมีเงื่อนไขถ้าฟังนายกฟังไอ้ชาติไทยพัฒนาประชาธิปัตย์หรือว่าภูมิใจไทยแล้วแต่เนี่ย ผมว่าไม่มี1-2แน่นอน
พี่วีรู้จักเล่นเกมจักรเยอร์ไหม
ดึงกันไปดึงกันมา
มันมีการดึงกันไปดึงกันไปดึงกันมาเพื่อรู้ว่ากำลังไหนมันมากกว่ากันแล้วสุดท้ายการรอมชอมระหว่างกลางมันจะเกิดขึ้นเพราะนี่คือพรรคร่วมรัฐบาลครับ
ครับ แต่เรื่องแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดมากนะฮะพรรคที่มี70เสียงเนี่ยอย่างภูมิใจไทยเนี่ยโอ้โหตั้ง
<laughs> มีฤทธิ์
คือต้องบอกว่าทางการเมือง ต้อง กติกาที่ตัวเองได้เปรียบที่สุด ต้องยึดมั่น ต้องบอกว่าภูมิใจไทยเนี่ยกติการัฐธรรมนูญแบบนี้เขาโอเคแล้วคือเขาศึกษาเขา
ใช่
learning เขาเรียนรู้แล้วว่าเขาจะชนะการเลือกตั้งหรือว่า กติกาซึ่งมาได้มาถึงอำนาจการสรรหาองค์กรอิสระสวยังไงเนี่ยเขาชอบกติกานี้แล้ว เพราะฉะนั้น ภูมิใจไทยเนี่ยจะไม่เห็นด้วย
เวลานัดหมายเนี่ยนัดในพื้นที่ที่ตัวเองคุ้นชิน เวลาลงในสนามที่คุ้นเคย
เพราะฉะนั้นกติกานี้ ภูมิใจไทยคุ้นชินแล้วแล้วก็คิดว่าเหมาะแล้วแต่ว่าพรรคอื่นๆคิดว่าควรแก้ไง
เอาละ
เลิกกันไปแล้ว Entertainment Complex
นี่ก็พูดกันบนเวทีเหมือนกันว่าเดินหน้ากันครับ
เดินต้องเดินแต่ว่ายังไม่มีรายละเอียดนะ
เดินหน้ากันครับแต่รายละเอียดเดี๋ยวเราค่อยคุยเราเดินหน้าแน่นอน
ครับ
นี่พูดคุยกันบนเวทีต่อมา
พื้นที่กรณีของผลประโยชน์จากพื้นที่ที่มีแหล่งแก๊สมหาศาลเนี่ยนะพื้นที่ซับซ้อน 26,000 ตารางวาใช่ไหมตารางเมตรใช่ไหม
ตารางกิโลเมตร
ตารางกิโลเมตรเนี่ยไทยกัมพูชาเนี่ย เอายังไงต่อเพราะอะไรนะต้องบอกต้องยอมรับนะถ้า ขับเคลื่อนตรงนี้คืบหน้าเมื่อไหร่เนี่ยข้างนอกเนี่ยฝ่ายค้านเนี่ยวาทกรรมเรื่องของการเสียดินแดนเนี่ย มาแน่นอนพอมาปั๊บเนี่ยพรรคร่วมเนี่ยจะนิ่งหรือว่าอ่อนไหวแค่ไหน
ถูก
มาแน่นอนครับ
ผมไปกัมพูชามาเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ถามกัมพูชาเหมือนกัน ว่าตกลงไอ้พื้นที่ทับซ้อนทางทะเล OCA เนี่ยถ้ามีการยกขึ้นมายังไงโทษทีนะฝั่งกัมพูชาก็บอกเหมือนกันฮึมฮึม
คือเหมือนกันเหรอ
ฮึมฮึม
แต่ว่าผู้นำสองประเทศเนี่ยเห็นด้วยนะ
ใช่เพียงแต่ว่าการเมืองกัมพูชาเป็นการเมืองที่เบ็ดเสร็จครับไม่มีฝ่ายค้าน
ถูกต้องเขาเห็นด้วยแล้ว
พรรคประชาชนกัมพูชาของ ฮุนมาเน็ตคลึบพรรค อีกพรรคหนึ่งของนรมศรีอนุก็พลึบ7เสียง
26,000 ตารางกิโลเมตรซึ่งมีแหล่งแก๊สธรรมชาติเนี่ยอย่างมากนะ จะเดินต่อยังไงและถ้าเกิดเดินแล้วมีข้างนอกเคลื่อนไหววาทกรรมเรื่องเสียดินแดนเนี่ยพรรคร่วมจะโอเคกันมากน้อยแค่ไหนจะแตกแถวไหม
อันนี้คือ 3-4 เรื่องที่มีการพูดคุยสื่อสารกันครับ
ครับ
นายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งในฐานะหัวหน้าทีมและหัวหน้าโต๊ะที่นั่งพูดคุยกันในค่ำคืนนี้ยืนยันชัดเจนว่าสำคัญที่สุดของการพูดคุยดินเนอร์กันเนี่ยคือให้พรรคร่วมรัฐบาลสื่อสารทำงานกันเองให้มากขึ้น
อันนี้เริ่มขันน็อตได้นะ
ไม่เฉพาะเจาะจงในประชุมครม.
ต้อง ให้พรรคร่วมรัฐบาลสื่อสารผลงานกับประชาชนให้มากขึ้น เริ่มยังเริ่มสื่อสารกันยัง
เริ่มแล้ว
เริ่มนะ สามารถพูดคุยกันวงเล็ก นี่น่าสนใจ
น่าสนใจ
หากมีปัญหาระหว่างกระทรวงตอนนี้มีกระทรวงไหนมีปัญหาบ้างตอนนี้ เห็นยังเห็นมีความขัดแย้งไหมระหว่างกระทรวงเนี่ย
ยังไม่เห็น
ยังไม่เห็นนะเพราะเพิ่งเริ่มนายกอุ๊งอิ๊งเพิ่งมาได้2 เดือน ยังไม่เห็นแต่ว่าวางไว้แล้ววางกติกาวางกรอบไว้แล้ว วงเล็กเลยฮะถ้ากระทรวงไหนมีความขัดแย้งกันวงเล็กฮะ
วงเล็กเลย
ลดกำแพงการสื่อสารลง ต้องบอกว่า มันมีกำแพงการสื่อสารด้วยนะ
ใช่
บางทีการเข้าไม่ถึงหรือว่ามีตัวกลางมาทำให้แบบมิสโค้ดก็คือการสื่อสารเนี่ยความเข้าใจตกระหว่างทาง นี่
พี่วีสัญญาณหนึ่งส่งออกมาเรารับรู้ได้เลยว่า
ครับ
นายกอุ๊งอิ๊งแม้อายุน้อยไม่ธรรมดาครับ
ครับ
จัดให้มีการสื่อสารลดความเข้าใจที่แตกต่างกันทำให้ปัญหาวงใหญ่มันคลี่คลายจากการพูดคุยอย่างไม่เป็นทางการไปก่อน
ครับ
อันนี้ใช้ได้
ครับ
นะมาดูตอนนี้ ว่าด้วยเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่จะเป็นปมของรัฐบาล ตกลงเนี่ยกรณีของประชามติมันหักกันไม่หักอ่ะ
ครับ โอ้นี่น่าสนใจนะ
ไอ้นี่ก็เป็นเรื่องหนึ่ง
ผมว่า
วงพูดคุยก็เรื่องหนึ่งท่าทีชัดเจนที่สุดของภูมิใจไทย ไม่เห็นด้วยกับการแก้พรบประชามติแล้วเป็นประชามติชั้นเดียว
เพ
เอาสองชั้น
ราะประชามติเนี่ยคือด่านแรกที่นำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญเมื่อกี้เราบอกแล้วว่ากติกานี้แหละภูมิใจไทยชอบแล้วไม่อยากแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยเพราะฉะนั้นอ่านไม่ยากหรอกฮะท่าทีภูมิใจไทยคือเมื่อเราไม่อยากให้แก้รัฐธรรมนูญเนี่ยด่านประชามติเนี่ยเราจะสนับสนุนเหรอ
ครับ ใช่
คือประตูนี้ไม่มีใครเปิดประตูแรกนะ
เอานี้ถ้าประตูแบบฝ่าด่านไปมันจะเกิดอะไรขึ้นมาถ้าสภาฝ่าด่าน
ครับ
โหวตกันออกไปยึดร่างของสส
ครับ
มันจะเกิดปัญหาว่า สภา ล่าง หักสภาบน พอหักสภาบนแม้มันผ่านไปได้ครม.เดินหน้าไปได้โหวตไปได้มันจะทำให้ต้องไปขอเสียงสภาสูงคือสว
แต่ยังไงแล้วแต่พี่โอนะสภาล่างเนี่ย
1 ใน 3
มีภูมิใจไทยอยู่ด้วย
ใช่
และภูมิใจไทยก็เป็นพรรคร่วมรัฐบาล
มันก็ฝ่ายยาก
ถ้าบรรยากาศเนี่ยโอเคสภาสูงท่าทีชัดเจนแล้วสายสีน้ำเงินเพลียวๆเข้าไปแล้วแต่ถ้าสภาล่างและท่าทีของภูมิใจไทยเนี่ยงดออกเสียงหรือว่าโหวตสวนเนี่ย
ใช่
พรรคร่วมแนวโน้มมันไม่ดี
นี่คุณนิกรจำนงนะหนึ่งในกรรมาธิการที่ส่งเข้าไปทำงานร่วมเนี่ยพูดชัดเลย ถ้าผลักดันกันต่อไปหักกันเป็นแบบเนี้ย จะแก้รัฐธรรมนูญไม่ได้แม้สักมาตรา
ถูกต้องผมเห็นด้วยกับพี่นิกรนะโจทย์หินนายกกับภูมิใจไทยเนี่ย โจทย์หินคือภูมิใจไทยจะขวางเรื่องแก้รัฐธรรมนูญจับตาอะไร จะแหวกแบบแนวของเพื่อไทยหรือพรรคร่วมเลยกรณีร่างประชามติ เห็นอย่างสสอภิปรายสนับสนุนการแก้ของสวนะ
ใช่
สสของภูมิใจไทยสนับสนุนการแก้ไขของสวนะ
ให้เป็น double majority คือ
โอ้โห
โหวตลงมติ2ชั้น นี่ดูดิ และ พอเข้าไปสู่โหมดทั้งพรรคครับ
งดออกเสียง
งดออกเสียงมี5คนไม่อยู่ในที่ประชุมด้วย
คือคนที่อยู่งดออกเสียงหมด เพราะฉะนั้นท่าทีนี้นะจะแก้ยังไงแค่นั้นเองครับ
เห็นหรือยังอ่ะ เพราะฉะนั้นกรณีบริบทของ dinner talk เนี่ย dinner talk พูดคุยกันในพรรคร่วมเนี่ยมันมีทั้งเรื่องที่เป็น
ดินเนอร์
รับฟัง
ครับ
โยนหิน แย่ยังแล้วมาพิจารณากันพี่วี
เหรอ
เพราะรอบที่แล้วเนี่ยพี่วีดูนะในไปรับร่างไอ้ข้อเสนอประชามติเนี่ย พี่วีดูเขาลงคะแนนนี่สวลง
อันนี้ตอนสวฮะ
164เห็นชอบ21เท่านั้นเอง คุณจะฝ่าด่านยังไงงดออกเสียง9เพราะฉะนั้นมติของสวนี่คือสายอะไรพี่วี
สายสีน้ำเงิน
<laughs> แล้วคุณจะฝ่ายังไงอ่ะ เห็นไหมล่ะเพราะฉะนั้นเรื่องฝ่าด่านพรบประชามติ
ใช่ นี่สว
เรื่องร่างรัฐธรรมนูญ เรื่องของ Entertainment Complex และเรื่องอะไร OCA เมื่อกี้
โอซี
จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องประคอง อำนาจ
ครับ
ความเห็นของพรรคร่วมไปด้วยกันครับ
และตอนที่สวเขาหักกับพี่โอดูดิ
โอ้ยคุณดูคะแนนนี่
ทั้งนี่ทั้งสภา